ครับขอนำทุกท่านมาในเรื่องของการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง ทุเรียนนะครับซึ่งการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งโดยวิธีการ ใช้ไมโครเวฟหรือ วิธีการอบด้วยตู้ลมร้อนมีด้วยกันทั้ง2วิธีซึ่งเป็นการพิสูจน์ทราบให้กับตัว นักคัดนักตัดเองที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราตัดลงมา มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งเท่าไหร่และก็เป็นข้อยุติในเรื่องของมาตรฐาน ต่างๆในการส่งออก ซึ่งในขณะนี้ ทั้งฝั่งของผู้ประกอบการหรือตัวเกษตรกรเองเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับในเรื่องของการอบ ทุเรียนด้วยไมโครเวฟเป็นวิธีที่ง่าย มีความเข้าใจได้อย่างทั่วถึงนะครับและก็สามารถปฏิบัติได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่ทั้ง ในภาคสนามจริงๆนะครับแตกต่างจากการอบ ตู้ลมร้อนซึ่งต้องใช้ระยะเวลา 48-72 ชั่วโมงไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในภาคสนามและก็พิสูจน์ทราบในโรงคัดบรรจุ ครับมาถึงในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก็มีหลักๆก็ ไมโครเวฟนะครับในการใช้ในการไล่ความชื้น มีผลผลิตทุเรียนอุปกรณ์ในการหั่นสับ ก็จะมีมีดมี ตาชั่งในการชั่งน้ำหนักมีเครื่อง หั่นสับแทนการใช้มีดมีถุงมือมี แปรงใช้ทำความสะอาดแล้วก็ มีจานกระดาษนะครับ ใส่ เนื้อทุเรียน แล้วก็จะมีกล่องในภาคสนามที่ มีสภาพที่ลมจัดก็จะต้องใช้ตาชั่งเข้าไปชั่ง ในกล่องปิดฝานะครับเพื่อป้องกันการแกว่งของตาชั่งซึ่งมีความละเอียดนะครับเป็นตาชั่งที่ใช้ชั่งทอง นะครับ ครับในขั้นตอนที่1ในการ ตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก็ สุ่มเดินเข้าไปสุ่มผลผลิตทุเรียนในแต่ละล็อตนะครับว่าเป็นผลผลิตที่เป็นตัวแทนของในแต่ละล็อต ที่เข้ามาสู่รายการผลิตหรือเป็นตัวแทนของผลผลิตเกษตรกร ที่คาดการณ์ว่าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง ถึงหรือไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็นำในเรื่องของ ตัวอย่างผลผลิตมาเป็นตัวแทนของแปลงหรือของลง1ผลนะครับ ใช้วิธีการผ่าทุเรียนที่กึ่งกลางครับเพราะลักษณะการสุกของทุเรียนเริ่มจากก้น ขึ้นไปครับ ซึ่งการผ่าตรงกลางก็จะได้ตัวแทนทั้งฝั่งที่สุกรหรือดิบมากนะครับก็เลือกตัวแทนที่เป็น ส่วนกลาง นะครับ <coughs> ก็จะได้ใช้ถุงมือที่ มีความหนาขึ้นนะครับ ผ่าที่ครึ่งกลางนะครับ ครับก็จะตัดเนื้อส่วนกลางมา ประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ ก็ตัดออกมาเป็นแว่นความหนาประมาณ2 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราจะหั่น เนื้อ ออกมาทุกพูเพื่อเป็นตัวแทนในการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง โดย หั่นด้านข้างลักษณะนี้ครับ ให้เอาเนื้อออกมาจาก ทุกพู ตัวนี้ก็จะตั้งไว้เป็นตัวแทนที่จะเขียนในเรื่องของชื่อเกษตรกรหรือกรณีที่เราตรวจหลายๆตัวอย่างนะครับก็จะระบุ ก็จะติดในเรื่องของตัวอย่างที่1ชื่อเกษตรกรเพื่อป้องกันการจำผิดในเรื่องของหลายตัวอย่างนะครับทีนี้ หลังจากเราตัดเนื้อออกมาเป็นตัวแทนทุกพู ก็จะ เอาส่วนที่เป็นเปลือกทิ้งนะครับ หลังจากเราตัดเนื้อออกมาจากทุกพูเป็นตัวแทนที่จะใช้ในการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก็จะมาหั่น เบื้องต้นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อง่ายในการใช้เครื่องปั่น ได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะนำเนื้อส่วนนี้เข้าไปในเครื่องปั่น ซึ่งก็จะง่ายขึ้น ทีนี้ ปิดล็อกให้แน่นนะฮะ ในการปั่นก็ต้องดูในเรื่องของเนื้อทุเรียนว่า มีน่าจะคาดการณ์ว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงหรือต่ำขนาดไหนถ้าเป็นทุเรียนที่คาดการณ์ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะต่ำก็จะ เข้าเครื่องในการบดย่อยเนี่ยให้ชิ้นโตนิดนึงเพราะว่าเวลาไล่น้ำออกจากเนื้อปั๊บถ้าเป็นทุเรียนเปอร์เซ็นต์ต่ำก็จะไหม้ได้ง่าย นะถ้าเป็นทุเรียนที่เนื้อเหลือง หรือ คาดการณ์ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็ใช้การหั่นที่ ชิ้นโตขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น1 ถึง 1 มิลก็ได้นะครับ ทีนี้เปิดดู โอเคในส่วนของทุเรียนที่ค่อนข้างจะคาดการณ์ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงครับหลังจากเราปั่น ตัวอย่างได้ที่นะครับก็จะต้องนำตัวอย่างตัวนี้เข้ามาพักในจานพักเพื่อสแปร์ไว้สำหรับการอบนะครับโดย ก็จะต้องเขียนนะครับจำนวนตัวอย่างว่าเป็นตัวอย่างที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ เพราะในกรณีการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งสามารถทำครั้งเดียวได้ถึง3ตัวอย่างขึ้นอยู่กับไมโครเวฟที่สามารถใส่จานเข้าไปอบได้ หลังจากเราเขียน วันที่จำนวนตัวอย่างเสร็จแล้วก็จะนำตัวอย่างที่เราหั่นสับเสร็จแล้วมาพักไว้ ถ้าเราหั่นในปริมาณที่เยอะก็เพื่อที่จะถ้าตัวอย่างที่เราตรวจมันเสียหายเกิดการไหม้สามารถมานำตัวอย่างไปตรวจพิสูจน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ครับ ทีนี้ ในขั้นตอนของการ อบทุกครั้งจะต้อง เขียนเช่นเดิมนะครับวันที่ และก็ตัวอย่างที่จะอบนะครับ แล้วนำจานกระดาษ เข้าไมโครเวฟอบเพื่อไล่ความชื้นที่อาจจะเกิดขึ้นกับจานกระดาษ โดย นำจานกระดาษเข้าไปในไมโครเวฟ ตั้งไฟต่ำ หมุนไมโครเวฟที่ไฟต่ำใช้เวลา2 นาที ครับอบไป เพื่อไล่ความชื้น ให้กับจานกระดาษนะครับ ในขณะที่เรานำตัวอย่างไอ้จานกระดาษเข้าอบนะครับก็จะต้องเขียนในเรื่องของผลการประเมิน คุณภาพในครั้งนี้โดยระบุชื่ออาจจะเป็นตัวเกษตรกรหรือผู้ประกอบการนะครับ ระบุชื่อไปเวลาที่ทำการตรวจนะฮะก็จะต้องลงตรงนี้ สายพันธุ์ก็อาจจะตรวจพันธุ์ชะนีหมอนทองก้านยาว นะครับ พันธุ์ที่ประกาศนะ ทีนี้ สำหรับช่องที่1ก็เป็น น้ำหนักจานกระดาษนะครับก็เรานำจานกระดาษที่เข้าอบไล่ความชื้นจากไมโครเวฟออกมาชั่งแล้วก็จดบันทึกนะครับ จานกระดาษที่อบแห้งครับ ทีนี้ชั่งจานกระดาษ ในกรณีที่เราทำตัวอย่างในห้องระบบปิดในห้องปิดแบบนี้ก็สามารถชั่งได้เลยแต่ถ้าเราทำในภาคสนามที่มีลมก็จะต้องนำตาชั่งเข้ามาชั่งในกล่อง นะครับเพราะตาชั่งตัวนี้มีความเร็ว ในเรื่องของลมนะครับ ทีนี้หลังจากเราชั่งได้น้ำหนักจานกระดาษใบนี้ครับ 6.0 กรัมนะ ก็จะมาจดในช่องที่1 หลังจากจดบันทึก จานกระดาษ อบแห้งแล้วได้ 6.0 ก็นำเนื้อสด ใส่เข้าไปเพื่อชั่งโดยเติมเข้าไป 10 กรัม 10 กรัมง่ายในการคำนวณน้ำหนักสุดท้ายนะครับเป็นหลักแล้วก็ผู้ปฏิบัติก็สามารถจำได้ทุกท่าน ทีนี้ตักเนื้อที่เราหั่นเตรียมพร้อมไว้ เติมลงไป จานกระดาษ 6.0 เติมเนื้อเข้าไป 10 กรัมก็จะเป็น 16.0 โอเคครับน้ำหนัก 16.0 ก็จะมาลงในช่องของเนื้อสดที่เติมเข้าไป 10 กรัม แล้วก็นำตัวอย่างที่ได้จากข้าวอบนะครับก็ต้องเกลี่ยให้สม่ำเสมอเพื่อให้ความร้อนได้ทั่วถึง ไม่ทำให้ตัวอย่างที่ ไหม้นะครับถ้าเป็นตัวอย่างที่มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะต่ำก็จะทำให้ไหม้ได้นะครับทีนี้เราก็จะได้น้ำหนักที่ น้ำหนักจานกระดาษ 6.0 บวกกับเนื้อก็เป็น 16.0 นะครับแล้วก็นำเข้าไมโครเวฟครับ โดยจะตั้งไฟต่ำ2 นาทีครับ ให้ต่ำ2 นาที ครับหลังจากเรานำเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้ว พอ ตัวอย่าง ไมโครเวฟดิดก็นำตัวอย่างออกมาแล้วก็จดบันทึกนะครับโดยจดน้ำหนัก ลงในแต่ละครั้งที่เรานำเข้าตู้ไมโครเวฟ ทำอย่างนี้ซ้ำๆไป เรื่อยๆจน น้ำหนักสุดท้ายซ้ำกัน 2-3 ครั้งโดย น้ำหนักที่ได้ครั้งสุดท้ายที่ซ้ำกัน 2-3 ครั้งมาลบด้วยน้ำหนักจานที่เริ่มต้นก็คือ 6.0 จากนั้น นำไปคูณด้วย 100 แล้วก็หารด้วย 10 ก็จะจบที่น้ำหนักสุดท้ายว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็สรุปผลการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของผลผลิตทุเรียนผลนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ 36% นะครับซึ่ง สื่อให้เห็นว่าผลผลิตทุเรียนผลนี้ที่เราตัดมาเป็นตัวแทนในการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งตรงนี้ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผ่านเกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ที่ 32% นะครับสำหรับการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก็จะเป็นประโยชน์ สำหรับ นักคัดนักตัดตัวเกษตรกรเอง ผู้ประกอบการที่จะใช้ในการพิสูจน์ทราบว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ กระบวนการตัดทุเรียนทั้งหมด หรือสิ่งที่เรากำลังจะส่งออก หรือการตรวจก่อนตัดของตัวเกษตรกร ใช้ในการพิสูจน์ทราบด้วยตัวเอง หรือ ตรวจพิสูจน์ทราบโดยเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นวิธีการที่ทุกคนยอมรับ แล้ว ว่าสามารถตรวจได้ง่ายและเข้าใจเป็นที่ยอมรับของทุกคนนะครับ ก็ขอฝากในเรื่องของการ ตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งสำหรับทุกท่านในการฝึกสร้างความชำนาญในการใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับ